การเรียนรู้ไม่ได้มีสูตรที่ตายตัว ไม่ได้มีแค่ห้องสี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวเท่านั้น เพราะทุกแห่งบนโลกนี้คือห้องเรียนของฉัน สวัสดีครับ ผมครูตี เอกชัย จันทร์คำ ครูประจำศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลหนองควาย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ทักษะการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนได้ค้นหาความหมายของชีวิต เพื่อรู้ตน รู้คน รู้ชุมชน รู้สังคม และที่สำคัญที่สุด การมีความสุขในการเรียนรู้ เราจะมาเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้เรื่องแหล่งเรียนรู้โดยบูรณาการหน่วยการเรียนรู้เรื่อง อินทราวาส story
แหล่งเรียนรู้สำหรับหนูหนูคิดว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญอ่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าแบบตามอ่าโบสถ์หรือว่าเป็นสถานที่สำคัญอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นแหล่งเรียนรู้หมดเลย
เรียนรู้คือสถานที่ที่เก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้คนแถวแถวนั้นนะคะ เข้าไปค้นหาหรือว่าหาความรู้ให้ตัวเองประมาณนี้ค่ะ
โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้แหล่งเรียนรู้เราต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าแหล่งเรียนรู้คืออะไร แหล่งเรียนรู้ Learning Research คือที่อยู่ของข้อมูล ซึ่งอาจเป็นสถานที่ ปรากฏการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งความรู้ ความชำนาญ ความเชี่ยวชาญ ความคิดเห็น ความรู้สึกของบุคคล ที่ปรากฏอยู่แล้ว หรือแสดงออกมาให้เห็น หรือมีการถ่ายทอดหรือบันทึกไว้ในสื่อต่างๆ เช่น หนังสือเรียน ตำรา สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อื่นๆ ด้วยแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แบ่งเป็น สี่ ชนิด ดังนี้ หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ที่เป็นสถานที่จริงได้แก่ สถานที่เฉพาะด้าน แหล่งข้อมูล สถานประกอบการ แหล่งผลิต แหล่งจำหน่าย พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม วัด อุทยานประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดี ศูนย์อุตสาหกรรม สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน รวมถึงโบราณวัตถุต่างๆ สอง แหล่งเรียนรู้ที่เป็นแหล่งศึกษาอ้างอิงได้แก่ ห้องสมุด หอสมุด หอจดหมายเหตุ หนังสือตำรา จดหมายเหตุบันทึกเรื่องราวพงศาวดาร ตำนานภาพถ่าย ภาพวาด ภาพพิมพ์ รวมถึงข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้โดยสื่อเทคโนโลยีต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต สาม แหล่งเรียนรู้ที่เป็นบุคคลได้แก่ ผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ ช่างฝีมือ ศิลปินพื้นบ้าน นักปกครองท้องถิ่น สี่ แหล่งเรียนรู้ที่เป็นสถานที่จริงได้แก่ เหตุการณ์จริง ประเพณีพิธีกรรม ขบวนแห่งานเทศกาลต่างๆ รวมถึงปรากฏเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น เทคนิค สี่ ขั้นตอนในการใช้แหล่งเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่ง การวางแผน สอง การทำตามแผน สาม การประเมินและสรุปผล และ สี่ การปรับปรุงแก้ไขและการวางแผนใหม่ต่อไป การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบออนทัวร์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ร่วมกัน ที่แหล่งเรียนรู้ในชุมชน วัดอินทราวาสวัดต้นเกว๋น
วัดต้นเกวนตั้งอยู่ในบ้านหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ บนถนนสายหางดงสะเมิง สร้างขึ้นเมื่อประมาณจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสอง สมัยพระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์เป็นเจ้าหลวงปกครองนครเชียงใหม่ ต้นเกวนชื่อต้นตะขบป่าตามภาษาพื้นเมืองล้านนา ซึ่งมีอยู่ในบริเวณที่สร้างวัด จึงได้ชื่อวัดครั้งแรกว่าวัดต้นเกวน ต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดอินทราวาส ซึ่งมาจากชื่อของเจ้าอาวาสที่สร้างวัดชื่ออิน ผสมกับคำว่าเจ้าอาวาส วัดต้นเกวนเป็นสถานที่พักกระบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุจากอำเภอจอมทองมานครพิงค์เชียงใหม่ ซึ่งสมัยก่อนถือเป็นประเพณีของเจ้าหลวงเชียงใหม่ นายช่างผู้สร้างวิหารมีความสามารถและชำนาญการแกะสลัก วิหารแบบล้านนาโบราณ หน้าบันประดับกระจกแก้วสีแบบฝาประกล โก่งคิ้วจำหลักไม้ลายเครือเถาสอดสลับรูปเศียรนาค ลายปูนปั้นรูปเทพนมและดอกไม้อยู่หัวเสา ด้านหน้าบันปีกนกจะแกะสลักเป็นเศียรนาคในเครือลายเถาผสมลายกนก ตีเป็นช่องตารางเพื่อระบายอากาศ ปั้นลมและหางหงส์แกะรูปมกรคายนาคอย่างงดงาม คันถ้วยหูช้างจำหลักไม้เป็นรูปกินนรฟ้อนรำวง มณฑปจตุรมุขแบบพื้นเมืองล้านนา ซึ่งพบเพียงหลังเดียวเท่านั้นในภาคเหนือ ลักษณะเป็นศาลาที่มีมุขยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน ส่วนกลางของศาลามีจั่วซ้อนอยู่สองชั้น มุงด้วยกระเบื้องดินเผาที่เรียกว่ากระเบื้องดินขอ ช่อฟ้าของมณฑปจตุรมุข ช่างโบราณได้ออกแบบให้เป็นนกที่มาเกาะที่กลางสันหลังคา มีซุ้มมณฑปเล็กๆ ซึ่งทางภาคเหนือเรียกว่าปราสาทเฟือง วัดต้นเกวนหรือวัดอินทราวาสเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมที่แสดงออกถึงแบบแผนทางศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมล้านนาที่งดงามและทรงคุณค่ายิ่ง แม้จะได้รับการบูรณะซ่อมแซม แต่ยังคงไว้ซึ่งศิลปะแบบดั้งเดิม สถาปนิกสยามประกาศยกย่องให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
จัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคารา ภาวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิ นิโยอนุตตรังปุญญเขตังโล
วัดแห่งนี้ยังคงเป็นศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาที่งดงาม ไม่ได้หายไปพร้อมกาลเวลา ยังคงทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนต่อไป
สรุป แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ประสบการณ์ วิถีชีวิต อาชีพ และวัฒนธรรม ที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อให้ความรู้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้นและเป็นตัวบุคคล แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เป็นห้องเรียนที่กว้างใหญ่สำหรับการเรียนรู้ของคนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในแง่ของการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพราะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และเข้าใจสภาพชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ได้อย่างแท้จริง เป็นแหล่งที่พร้อมจะให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า เรียนรู้ตามความต้องการและความสนใจของแต่ละบุคคล เป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ให้โอกาสแก่ทุกๆคนทั่วถึงกัน เป็นแหล่งช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้จากสภาพจริง ช่วยให้ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังให้มีความรู้ รักและภูมิใจในท้องถิ่น และประเทศชาติ
ก็จบไปแล้วในรายวิชาทักษะการเรียนรู้เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอินทราวาส story คำถามท้ายบทคือ